สวัสดีครับทุกๆท่าน ล่องไพรตอนนี้ก็มาถึง จามเทวีกันแล้วนะครับ จากบทประพันธ์ของท่านคุณครูมาลัยชูพินิจครับผม บทที่หนึ่ง ดงพญาไฟ จากความมืดเหมือนสีหมึกและความเวิ้งว้างว่างเปล่าของการหลับสนิทเหมือนตาย ข้าพเจ้าลืมตาตื่นขึ้นเป็นครั้งแรกในคืนนั้นโดยไม่รู้ตัวว่าเป็นเพราะอะไร จนอีกอึดใจหนึ่งต่อมา เมื่อตาหายงัวเงียและหัวหายงุนงงก็ได้ยินเสียงเปาะแปะของกิ่งไม้ลั่นแล้วก็เสียงหักโผงผางของซอไผ่ ดังมาจากฟากห้วยฝั่งตรงข้าม แล้วก็ดังซ้ำซ้ำอยู่อย่างนั้นเช่นนี้อีกหลายครั้งจึงแน่ใจว่าเสียงนั้นนั่นเองที่ปลุกให้ข้าพเจ้าตื่นขึ้นมา พระจันทร์ข้างขึ้นอ่อนๆคืนนั้นตกตั้งแต่สามทุ่ม รอบบริเวณเต็นท์ที่เราพักออกไปนอกจากกองไฟในกองซึ่งสว่างวมแวมอยู่ปลายแถว พวกลูกหาบและคนนำทางทั้งสิบที่นอนเรียงเป็นหน้ากระดานถัดไปราววาเศษๆแล้ว ทุกหนทุกแห่งก็มืดเหมือนกับว่าอยู่ในถ้ำพุ่มหนามและเถาวัลย์บนสองฝั่งห้วยเหมือนผ้าย้อมสีมะเกลือ ดาวที่ดาดาดอยู่บนท้องฟ้าเล่าก็เกือบจะไม่สามารถจะปรากฏลอดร่มครึ้มของกิ่งก้านและใบอันแผ่สาขาราวกับฉัตรมหายักษ์ของต้นหว้าใหญ่ต้นนั้นลงมาได้เลย ในขณะนั้นหนานคำปันซึ่งไม่มีอะไรในโลกที่เขาไม่กลัว และตาเกิ้ลของข้าพเจ้าซึ่งในโลกนี้มีกลัวอยู่อย่างเดียวก็คือเมีย นั่งอยู่ในท่าระวังตัวเต็มที่ การเคลื่อนไหวของหัวทั้งสองขณะที่พยายามเงยหน้าขึ้นสำรวจต้นไม้ใกล้เคียง และเสียงที่ซุบซิบกัน บอกข้าพเจ้าดีกว่าที่เขาทั้งสองคนจะทันได้เอ่ยปากซะอีกว่า ทั้งสองคนนั้นกำลังคิดถึงอะไรกันอยู่ เกือบจะในขณะเดียวกันกับที่ข้าพเจ้าลุกขึ้นนั่งพยายาม เอื้อมมือไปสะกิดร้อยเอกเรืองผู้เข็นเรืออยู่บนเตียงสนาม ตาเกิ้ลก็หันหน้ามา ชั้นแรกก็เห็นแต่ปากที่อ้าพงาบพงาบทาบอยู่กับประกายไฟในกองข้างหลัง ต่อมาเสียงนั้นจึงดังแว่วมาซึ่งก็ทั้งแหบและก็ทั้งเบาว่า กะชัง กะชัง บ่แม่นช้างต่างหากช้างแท้เนอ คำปันกระซิบมา เบาๆตาเกิ้ลเบาๆคำปันข้าพเจ้าบอกไป เบานะเบาได้นายแต่จะให้ทำยังไงไวๆหน่อยคืนชักช้าไปยายตาเกิ้ลจะเป็นไม้ไป คำปันจึงเอ่ยขึ้นมาว่า แต่ยายข้ามันคงดีใจจะได้ผัวนุ่ม บอกว่าให้เงียบทั้งสองคนข้าพเจ้าดุ ข้าพเจ้ารู้ว่าเสียงรบกวนการนอนอันสงบของเราและความเงียบสงัดของป่าสูง ในขณะนั้นนั้นมาจากช้าง จากเสียงกิ่งไม้ที่หักโผงผางมาจากทางซ้ายประเดี๋ยวก็มาจากทางขวาประเดี๋ยวก็มาจากข้างหน้า ยกเว้นอยู่ด้านเดียวก็คือด้านหลัง ซึ่งแสดงถึงทิศที่อยู่ของช้างโขลงนั้น และมันก็เป็นข้อเดียวที่ข้าพเจ้ากังวลก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไป เต็นท์ของเรานั้นตั้งอยู่ริมห้วยลึกซึ่งเปี่ยมไปด้วยน้ำทางฝั่งซ้ายเบื้องหลังของเราออกไปก็เป็นเชิงเขาชัน ซึ่งเมื่อกลางวันนั้นเต็มไปด้วยฝูงกัง ข้างหน้าก็เป็น ท่าช้างข้าม ซ้ายมือออกไปก็จะเป็นด่านสัตว์เดิน ลำห้วยตรงนั้นกว้างราวๆสักห้าเมตรเศษพอที่คนจะข้ามไปได้ ขอนตะเคียนขนาดสิบกำต้นหนึ่งเถาวัลย์แดงแล้วก็ต้นไม้ขนาดย่อมถูกฉุดลงมากลิ้งอยู่ระเกะระกะทั้งสองปากทางขึ้นลง เสียงกิ่งไม้หักเสียงแสกสากและก็เสียงถอนหายใจดังอยู่ในอาณาเขตครึ่งวงกลมตรงหน้าเราออกไป เจ้าตัวที่ใกล้ที่สุดก็อยู่ห่างไม่ถึงสามสิบเมตรเห็นจะได้ เหตุการณ์เก่าๆบอกเราได้ว่าถ้าสุมไฟสว่างหรือว่าโห่ร้องกันขึ้น ช้างก็อาจจะตื่นแล้วก็หนีไป แต่ปัญหามันสำคัญอยู่ที่ว่ามันจะแตกตื่นไปทางไหนกันเพราะฉะนั้นหนทางเดียวที่เหลืออยู่สำหรับข้าพเจ้าจะตัดสินใจได้ก็คือให้ทุกคนสงบลง แล้วก็คอยดูลาดเลากันต่อไป แต่เสียงปอบแปกของกิ่งไม้ล้มแล้วก็เสียงโผงของซอไผ่ที่หักก็ดังใกล้เข้ามาเป็นลำดับ จนกระทั่งได้ยินเสียงน้ำในท้องของมันลั่น และเสียงฟู่จากงวงของมันอมน้ำพ่นลำตัวได้ถนัดนัก ตาเกิ้ลนั้นถอนใจเหมือนทอดอาลัยตายอยากในชีวิตไปแล้วพึมพำขึ้นมาด้วยเสียงอันสงบว่า เอา้า เป็นหญ้าแพรกไปก็แล้วกัน ลองลั่นปืนขึ้นสักโป้งทีหรือคุณศักดิ์ร้อยเอกเรืองแน่แล้วก็ดูกันว่ามันจะทำอย่างไรต่อ อ๋อไม่เปิดตูดชี้ไปก็แห่กันเข้ามานี่แหละนาย นายกับตาเกิลจะได้เป็นหญ้าแพรกไปจริงๆแล้วตาเกิลว่า ถูกของตาเกิลแกครับคุณเรือง ไม่มีอะไรเลยที่จะเต็มไปด้วยอันตรายเท่ากับอยู่ในฝูงช้างแตกโขลงในเวลากลางคืนแบบนี้ ลองวิธีเก่าของเราดีกว่าครับ ตาเกิลอย่าเร่งจังหวะอย่าให้ดังนักนะ ในท่ามกลางความมืดนั้นข้าพเจ้าเห็นตาเกิลชักมีดเหน็บของแกออกมาเคาะกับฝักช้าๆแล้วก็เบาๆแล้วก็ค่อยๆเร็วขึ้นแล้วก็ดังขึ้น เราทุกคนนั้นรู้สึกใจชื้นที่เสียงต่างๆหยุดเงียบลงอย่างกระทันหันเลย แต่ชั่วอึดใจเดียวเท่านั้น แทนที่จะได้ยินความเคลื่อนไหวของมันห่างออกไปเรากลับได้ยินเสียงกิ่งไม้หักเสียงน้ำในท้องลั่นแล้วก็เสียงงวงของมันอมน้ำพ่นน้ำฟู่ๆใกล้เข้ามาทุกที แม้ตะเกิลจะเปลี่ยนเป็นตีมีดกับฝักของมันมาเป็นตีกับหม้อเป้ดังรัวราวกับม้าล่อก็ไม่สามารถจะหยุดยั้งช้างฝูงนั้นเอาไว้ได้แล้ว พอเสียงเจ้าตัวแรกก้าวโครมลงมาในห้วยน้ำแตกกระจายข้าพเจ้าก็ร้องสั่งให้ทุกคนหลบเข้าหลังต้นหว้าใหญ่ตัวเองก็ยกปืนขึ้นประทับบ่าตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่าวินาทีแรกที่หัวของมัน โผล่ขึ้นมาเหนือฝั่งห้วยด้านเราเมื่อไรข้าพเจ้าก็จำต้องเหนี่ยวไกเมื่อนั้น ทันใดนั้นเองเสียงกลองก็ดังขึ้นที่เหนือเชิงเขาข้างหลังเราไป ชั้นแรกก็เบาๆก่อนแล้วก็ดังขึ้นมาในทุกขณะ จังหวะของมันเนิบแล้วก็เชื่องช้าเหมือนกับจังหวะของเพรีขานในยุคดึกดำบรรพ์ เสียงต่างๆจากช้างโขลงนั้นนั้นเงียบหายไปในทันทีครับ เจ้าตัวหน้าซึ่งชูงวงตะคุ่มขึ้นมาเหนือฝั่งห้วยฝั่งตรงข้ามนั้นก็หายไปพร้อมด้วยเสียงกิ่งไม้หักแล้วก็เสียงร้องสนั่นป่า ป่าทั้งป่าแตกแหลกลานไปเพราะความตื่นกลัวของพวกมัน ภายในพริบตาเดียวเท่านั้นทั่วทั้งบริเวณก็กลับคืนสู่สภาพเดิมได้ เหลือแต่เสียงกลองซึ่งยังก้องกังวานไปในราตรีที่สงัด แต่ในที่สุดเสียงนั้นก็หยุดเงียบหายไปเช่นเดียวกัน ท่ามกลางความตะลึงงันของเราทุกคนนั่นเองเสียงของหนานคำปันก็สั่นแล้วก็แหบพึมพำขึ้นมาว่า เปิ้นมาแต่แล้ว นายจักยะไดค่อยให้เส้นไหวเปิ้นนายบ่เส้น แกว่าอะไรของแกละคำปันร้อยเอกเรืองหันมาถาม อ๋อมันว่านายเข้ามาในป่านี้ไม่เส้นไหว้เจ้าป่าหรือว่าเทพารักษ์ นั่นแหละถึงได้บันดาลให้เกิดอาเพศไปตาเกิลว่า อ้าว ก็แล้วเหล้าหนึ่งขวดไก่หนึ่งตัวที่ฉันให้ตาเกิลไปเมื่อออกจากหมู่บ้านสุดท้ายที่เขาใหญ่นั่นล่ะ เออตาเกิลนึกว่านายให้เป็นรางวัล สองคนกับอ้ายคำปันก็เลยเป็นเจ้าเสียเองครับ ข้าพเจ้าได้ฟังก็หัวเราะ ก็ดีแล้วนี่เกิดอะไรขึ้นหรือเป็นอะไรไปคำปันกับตาเกิลก็รับผิดชอบทั้งสองคนแล้วกัน ค่อยบ่หูค่อยบ่หันคำปันกลัวเปิ้ลแต่เนอ อะไรกันฮึคำปันใครกันละที่แกกลัวน่ะข้าพเจ้าตั้งกระทู้ถาม ก็เจ้าแม่เหนือหัวจามเทวีทุกคนเข้ามาในป่านี้ต้องเส้นไหว้จุดธูปจุดเทียนบูชาแล้วเปิ้ลก็มาให้เห็นบ่เส้นบ่ไหว้ เปิ้ลก็บ่ให้เห็นตัว ร้อยเอกเรืองจึงกล่าวขึ้นว่าแต่เราได้ยินเสียงกลองเสียงกลองของใครกันละคำปัน นั่นแลจามเทวีเสด็จออกจามเทวียังปราณีนาย เป็นคนอื่นบุญวาสนาน้อยถูกช้างเหยียบตายหรือไม่ก็หัวกุดไปแล้ว อ้าวจริงๆนะแล้วใครกันละจามเทวีนี่นะข้าพเจ้าสงสัย โอ้ยนาย ใครๆในเมืองนี้ก็รู้จักจามเทวีทั้งสิ้นใครๆผ่านดงพญาไฟเป็นต้องขอให้จามเทวีคุ้มครองป้องกันภัยเป็นทุกตัวคน นายมาแต่เมืองล่างบอกรู้จักเมืองบนหนนี้จามเทวียังเมตตาหนหน้าจามเทวีอาจจะใช้ช้างถีบ หรือไม่ก็ เอาอะไรสักอย่างหนึ่งละนาย จามเทวีเป็นเจ้าแม่เหนือหัวเสือช้างทั้งหลายนี่ไม่ว่าคนหรือว่าสัตว์ในดงนี้เป็นต้องเชื่อฟังจามเทวีทั้งนั้นเลย ในฐานที่พวกเราเป็นคนแปลกหน้าสำหรับป่านี้ครับนิยายปรัมปราประจำพื้นเมืองหรือว่าความเชื่อของพวกชาวป่าอย่างนานคำปันว่า จึงยังเป็นของใหม่อยู่สำหรับเรา ฉะนั้นถึงข้าพเจ้าจะขาดศรัทธาอย่างแรงกล้าอย่างเช่นกับพวกเขาก็อดสนใจที่จะไต่ถามเรื่องราวขอทราบรายละเอียดไม่ได้ แต่อย่างชาวบ้านป่าทั่วไปครับอย่างมากที่หนานคำปันรู้ก็เพียงแต่ว่าศรัทธาในเรื่องของเจ้าแม่จามเทวีที่มีอยู่ในภูมิภาคนั้นก่อนที่เขาจะลงมาตั้งภูมิลำเนาอยู่ที่เชิงเขาใหญ่ในช่วงวัยรุ่นจนกระทั่งถึงช่วงวัยกลางคนซะอีก ถึงพวกลูกหาบทุกคนก็เหมือนกัน ไม่มีใครเลยที่จะรู้ประวัติดั้งเดิมว่าเจ้าแม่จามเทวีนั้นเป็นใครมาแต่ไหนและตั้งแต่เมื่อไหร่ บอกได้แต่ว่าเชื่อถือกันมาตั้งแต่ครั้งปู่ย่าตายาย แล้วก็เชื่อถือถึงอภินิหารซึ่งเจ้าแม่องค์นั้นมีอยู่เหนือชีวิตของคนและสัตว์ทั้งหลายในป่าอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ สิบวันในดงพญาไฟ นับแต่ก้าวลงจากสถานีคลองไผ่แล้วก็ข้ามเหวตาบัวมา ความแห้งแล้งของป่าและการขาดแคลนสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ทั้งที่จะใช้เป็นอาหารและที่จะใช้เป็นที่ระลึกทำให้เรานั้นอดหลากใจไม่ได้ว่า ข่าวของความอุดมสมบูรณ์นั้นจะเป็นจริงหรือไม่ ซึ่งเราก็ได้รับจากมิตรสหายบางคนก่อนการตัดสินใจออกเดินทางในครั้งนี้ แต่ว่าสิบวันนี้ เราไม่เจออะไรที่มีค่าควรแก่การยิงเลย สิบวันเต็มๆของเรานั้นพบแต่ฝูงลิงค่าง และแม้แต่ช้างที่ใครๆเขาว่า มีชุกชุมซะมากจนไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้พ้นนั้นเราก็ไม่ได้เจอไม่ได้เจอเลยจนกระทั่งในคืนนี้ เป็นไปได้หรือว่าการละเลยของเราต่อเจ้าแม่จามเทวีอย่างจริงจังนั้นนำมาซึ่งผลดังกล่าว การที่เราไม่ได้เอาใจใส่ต่อ ประเพณีนิยมที่จะสักการะเจ้าแม่ ทำให้เรานั้นแคล้วคลาดจากสัตว์ต่างๆ ข้าพเจ้านึกยิ้มอยู่ในใจแต่ก็ไม่ได้แสดงความคิดเห็นออกมาแม้กระนั้นปรากฏการณ์ที่เราได้พบเห็นแก่ตาและเสียงกลองที่เราได้ยินแก่หูนั้นก็ยากที่จะลืมเลือน และในฐานะที่เราใช้ชีวิตป่ามาด้วยกันเป็นเวลานานแล้วข้าพเจ้าจึงรู้ว่าร้อยเอกเรืองและตาเกิ้ลก็กำลังคิด หาหนทางอะไรบางอย่างอยู่เช่นเดียวกับข้าพเจ้าแน่แท้ทีเดียว ประมาณยามสี่ของคืนเดียวกันนั้นขณะที่ทุกคน หลับไปโดยสงบเช่นนั้นนั่นเองข้าพเจ้าก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีก คราวนี้ด้วยการปลุกของร้อยเอกเรืองท่ามกลางความมืดภายในเต็นท์นั้นข้าพเจ้ารู้สึกว่ามือของเขานั้นสั่นและเสียงที่พูดมาก็แผ่วกระซิบ ขอโทษเถอะนะคุณศักดิ์แต่ว่าผมทนนอนลืมตาตื่นอยู่คนเดียวไม่ได้แล้วครับ อ้าวเป็นอะไรไปอีกล่ะครับคุณเรือง ก็ไอเสียงกลองบ้านนั่นแหละครับ มัน มันมันมาอีกแล้ว และมันก็มีอีกเสียงหนึ่งด้วยผมทนไม่ไหวแล้วครับ เสียงอะไรกันล่ะครับ นอกจากนกระวังไพรแล้วผมก็ไม่เห็นจะได้ยินเสียงอะไรเลย คุณคิดมากไปหรือเปล่าครับคุณเรือง คราวแรกผมก็เข้าใจอย่างที่คุณบอกนี่แหละครับ แต่ถึงเวลานี้มันก็ยังได้ยินเสียงนั้นอยู่ไม่หาย ฟังดูสิครับ ฟังดูมันกำลังห่างออกไป แต่ก็ยังได้ยินอยู่ ฟังสิครับคุณศักดิ์ เสียงนกระวังไพรซึ่งร้องมาจากชายป่าฝั่งตรงข้ามเป็นสิ่งแรกที่ข้าพเจ้าได้ยินอย่างถนัด ต่อมาก็เสียงหมาในซึ่งห่างออกไป แล้วก็เสียงกบเสียงเขียดในลำห้วย ข้าพเจ้าจวนจะหัวเราะอยู่แล้ว แล้วก็จะยกเรื่องทั้งหลายที่แกบอกนั้นให้ไปเป็นเรื่องเหลวไหลไป ก็พอดีหูแว่วได้ยินอีกเสียงหนึ่ง ชั้นแรกก็คิดว่าเกิดจากอุปทานหรือว่าเสียงลมในยามดึกลอดมาระหว่างกิ่งไม้หรือว่าช่องรูช่องโพรง แต่ภายในไม่ถึงนาทีก็แน่ใจว่ามันคงจะเป็นเสียงแห่งความจริง เสียงนั้นเป็นเสียงของผู้หญิงที่คร่ำครวญรำพันเพลง ซึ่งข้าพเจ้าไม่เข้าใจเนื้อร้อง แต่ทำนองนั้นไพเราะอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ มันแว่วอยู่ในอากาศท่ามกลางเสียงกลอง ซึ่งดังมาแต่ไกล ชั่วขณะหนึ่งข้าพเจ้าอดคิดไม่ได้ว่าดังมาจากเนินเขาตอนบน ชั่วขณะต่อไปก็เหมือนแว่วมาจากยอดตะเคียน ซึ่งเป็นประกายอยู่ใต้แสงดาวประกายพรึก แต่ในที่สุดก็บอกไม่ถูกว่าดังมาจากไหน รู้สึกเหมือนว่ามันล่องลอยอยู่ในอากาศรอบๆกาย ประเดี๋ยวก็ใกล้ ประเดี๋ยวก็ไกล แต่พร้อมๆกับแสงทองที่เรื่อรำไรขึ้นที่ขอบฟ้าเหนือฝั่งห้วยฝั่งตรงข้าม อันเป็นสัญญาณถึงรุ่งอรุณของวันใหม่ ทั้งเสียงเพลงและเสียงกลองนั่นก็ค่อยๆแผ่วหายไป ทิ้งเอาไว้แต่ป่าที่เปียกชุ่มไปด้วยน้ำค้างและร่างซึ่งสั่นสะท้านของเราไว้ตามลำพัง ได้ยินไหมครับคุณศักดิ์ ร้อยเอกเรืองกระซิบมา จริงอย่างที่ผมว่าใช่หรือไม่ ผมยังอดคิดไม่ได้ว่าหูของเรานั้นอาจจะเต็มไปด้วยอุปทานนั่นเองครับ มันอาจจะเป็นเสียงลมที่พัดผ่านยอดไม้หรือว่าเสียงสัตว์ใดๆก็ตามที่ประสานเสียงกัน ทำนองเดียวกับที่เราได้เคยผ่านมาแล้วในดงอื่น แต่ก็อย่าลืมเรื่องของเมียวดีนะครับคุณศักดิ์ ถ้าเสียงเพลงของเมียวดีอาจจะไปปรากฏแก่เราในที่ต่างๆกันได้ ในตอนที่เราติดตามอ้ายเกและอ้ายงาดำ มันก็จะเป็นไปได้ว่าเสียงเพลงของจามเทวีนั้นจะปรากฏขึ้นในแบบนั้นบ้าง ตกลงนี่คุณเรืองก็เชื่อในเรื่องที่คำปันเล่าเรียบร้อยแล้วหรือครับ ก็คุณศักดิ์ให้ผมทำยังไงล่ะครับ ก็ในเมื่อผมได้ยินอยู่กับหูรู้อยู่กับตา คุณศักดิ์จะอธิบายว่าอย่างไรเกี่ยวกับอ้ายเสียงกลองซึ่งจู่ๆก็ดังขึ้นบนยอดเขานั่น เราจะอธิบายกันอย่างไรเกี่ยวกับช้างโขลงนั้นที่แตกตื่นหนีไปเพราะเสียงของมัน ในขณะที่เสียงหม้อเป้ที่ตาเกิ้ลตีไร่ลึกก็ดังกว่าหลายเท่า ยังไม่อาจทำให้ช้างโขลงนั้นแตกตื่นได้ เราจะอธิบายกันอย่างไร ในเสียงที่เราได้ยิน เสียงเพลงนั่น ในขณะที่เรายังตื่นด้วยกันทั้งสองคนแบบนี้ล่ะครับ ข้าพเจ้าถอนใจแล้วก็บอกไปว่า สิ่งเหล่านั้นเป็นผลครับคุณเรืองเราจะต้องค้นคว้าหาเหตุผลกันต่อไป ในเวลานี้ผมยังตอบอะไรไม่ได้เลยจนกว่าผมจะพบเหตุมาประกอบแล้ว แต่ทั้งๆที่บอกเขาไปเช่นนั้นข้าพเจ้าก็ยังอดไม่ได้ที่จะรู้สึกใจสั่นเสียวสันหลังวาบและขนก็ลุกเกลียวไป เมื่อคิดถึงเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้ว แต่ข้าพเจ้าก็ยังทำใจแข็งใจเย็นอยู่ อย่างไรก็ดีภาระประจำวันที่รอเราอยู่ข้างหน้านั้น ก็กำลังจะมาถึงแล้วและแสงสว่างของวันใหม่ที่มาถึงก็ทำให้ทุกๆคนนั้นสาละวนกับหน้าที่ของตัวเอง จนปัดเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้วออกไปจากความคิดได้ชั่วคราว สิบวันของชีวิตป่าที่ว่างเปล่าสิบวันที่เราไม่มีอะไรสำหรับจะยึดเหนี่ยวความสนใจในดงใหญ่ที่สุดแล้วก็เคยได้ชื่อว่าเป็นดงที่มีสัตว์ป่าชุกชุมที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองไทย นอกจากว่าเราจะย่ำไปตามทางด่านที่ปราศจากร่องรอยตั้งแต่เช้าถึงบ่ายจนกระทั่งค่ำ ซึ่งล้วนแล้ว ก็มีแต่นำมาซึ่งความผิดหวังและความอิดหนาระอาใจมาสู่พวกเรามากยิ่งขึ้น ฉะนั้นเมื่อเลยหลังจากกินอาหารแล้วก็จัดการรื้อเต็นท์กันแล้วเราก็ตกลงใจกันว่าจะบ่ายหน้าลงใต้หากยังไม่ได้ความอะไรก็จะเดินทางข้ามเขาเขียวออกนครนายกแล้วก็กลับบ้านกัน หนานคำปันและตาเกิ้ลนั้นดูจะดีใจกว่าใครๆเมื่อทราบการตกลงใจของเราประการแรกเพราะถึงจะใจแข็งปากกล้าด้วยกันทั้งสองคนในเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนก็ทำให้หวั่นไหวไปตามๆกัน ประการต่อไปซึ่งเป็นเรื่องสำคัญก็เพราะว่ากำลังข้าวใหม่ปลามันด้วยกันทั้งคู่ อยู่กินกับเมียใหม่ได้เพียงไม่แค่ไม่ถึงเดือนจู่ๆพวกเราก็พรากพวกเขาออกมาเสียแบบนี้ นอกจากจะได้รับการขอร้องจากนายอำเภอในกรณีของคำปัน และเลือดในการผจญภัยซึ่งแยกไม่ออกระหว่างกรณีของข้าพเจ้าและตาเกิ้ล ก็คงเป็นการยากเหลือเกินที่ใครจะเอาช้างไปฉุดให้คนทั้งสองออกจากบ้านมาได้ จากเชิงเขาลูกนั้นเราก็เลียบตามชายห้วยซึ่งผ่าไปในระหว่างป่าไม้ไผ่ลงสู่หุบเขาใหญ่ที่เย็นชื้น ฝูงผีเสื้อขนาดใหญ่นั้นบินว่อนไปหมด นกเล็กๆก็ร่อนร้องอยู่ด้วยเสียงอันไพเราะ แต่แม้กระนั้นก็คงปราศจากรอยสัตว์ที่ควรแก่ความสนใจอยู่นั่นเองครับและด้วยเหตุนี้ทันทีที่ออกทุ่งเล็กๆได้ และเก้งตัวหนึ่งวิ่งตัดผ่านหน้าไปในระยะเกือบเส้น ตาเกิ้ลจึงยกปืนขึ้นยิงในทันทีฝีมือที่แม่นยำของแกทำให้คำปันถึงกับตาค้าง ออกปากชมบอกว่า ตาของลุงยังไม่แก้มือก็ไว ระยะไกลออกอย่างนั้น ข้าเองถึงว่าจะถือลูกซองก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าจะยิงถูกนี่ลูกโดดแท้ๆปังเขาได้ น้องเอ้ยพี่นะอย่าว่าแต่ตายังไม่แก้เลย แม้แต่มือก็ยังไวอยู่ด้วย ฮ่าฮ่าถึงใจตาเกิ้ลก็ยังแข็งแรงอยู่ด้วยนะน้องเอ้ย แกเดินเข้าไปที่เก้งตัวนั้นชี้ให้คำปันดูที่กกหู ซึ่งกระสุนหัวอ่อนของมาลิเคอร์ หกจุดห้า ปืนคู่มือของแก จับพลัดจับผลูถูกเข้าไปได้โดยบังเอิญมากกว่าที่จะตั้งใจแล้วก็ส่ายหน้าไปมาช้าๆพึมพำว่า ชิชิ หมายลูกตาแท้ๆผิดซะได้ หนานคำปันนั้นยังไม่ทันจะตอบว่าอะไรเสียงไรเฟิลขนาดใหญ่ก็ดังขึ้นมาจากปลายหุบเขาข้างหน้าต่อมาก็มีมาอีกนัดหนึ่งแล้วก็อีกนัดหนึ่งทุกคนนั้นยืนตะลึงอยู่กับที่สีหน้าของคำปันนั้นบอกถึงความอัศจรรย์ใจ ใครเล่นอะไรกันแล้วล่ะลุง ไม่ใช่ไอ้น้องเอ้ยเอ็งนะอยู่ป่ามานานเป็นพรานมาก็หลายปีมีเมียหรือก็หลายคน บอกไม่ถูกทีเดียวหรือว่านั่นน่ะเสียงยิงอย่างมีจังหวะจะโคนสม่ำเสมออย่างนั้นน่ะมันไม่ใช่เสียงยิงสัตว์แต่ว่ายิงฟ้าเรียกห้าคน โอ้ยใครจะมายิงเรียกหาใครในป่าในดงอย่างนี้ล่ะลุง พุทโธพ่อมึงนะสิ ตาเกิ้ลพึมพำอย่างหัวเสีย ว้าวจะได คำปันว่าไม่อีก ตาเกิ้ลว่าตาเกิ้ลยังไม่แก่พอที่จะเป็นพี่ของพ่อมึง คำปันสำลักอยู่ในคอแล้วก็หันมาหาข้าพเจ้าทำท่าเหมือนจะอุทธรณ์ แต่ก่อนที่จะทันพูดอะไรเสียงปืนยิงสัตว์ใหญ่กระบอกนั้นก็ดังขึ้นมาอีกสามนัด ตาเกิ้ลยกมาลิเคอร์ของแกยิงต่อไปบ้างแล้วก็วิ่งตัดทุ่งตรงไปทางทิศที่ได้ยินเสียงปืนดังมา ข้าพเจ้าสั่งให้คำปันผูกขาเก้งตัวนั้นแบกใส่บ่าไปและเราก็ออกตามแกไป และภายในยี่สิบนาทีต่อมาเราก็ไปถึงฝั่งห้วยหน้าหุบเขาตรงนั้น ภาพของชายคนหนึ่งนอนอยู่ในเพิงตรงหน้าตาเกิ้ลทำให้คำปันร้องออกมาด้วยความแปลกใจว่า พุทโธธัมโมสังโฆนั่นมันนายห้างนี่ สีหน้าซึ่งแดงก่ำของชายกลางคนผู้นั้นแจ่มใสขึ้นเมื่อได้ยินเสียงของคำปันแล้วก็หันมาเจอเรา ริมฝีปากที่แห้งผากนั้นขมุบขมิบ ข้าพเจ้าชำเลืองดูร่างกายที่ผายผอมเกือบจะเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกของเขา และสีเหลืองของผิวที่เหี่ยวย่นตลอดจนย่ามหลังกระติกน้ำและเครื่องใช้ที่จำเป็นในการเดินทางซึ่งกลิ้งอยู่ข้างตัว แล้วก็คุกเข่าลงเอื้อมมือไปสัมผัสเบาๆ รู้สึกว่าตัวเขาร้อนราวกับไฟ มือที่กำปืนไรเฟิลของชายคนนั้นนั้นคลายออกแล้วก็เอื้อมมารับยาไปจากข้าพเจ้าอย่างสั่นเทา ใส่ปากกลั้วเข้ากับน้ำที่ข้าพเจ้าส่งไปให้แล้วก็กลืน แล้วก็พยายามจะพูดอีกด้วยเสียงอันแผ่วเบาว่า ผม ผมอย่าเพิ่งพูดครับ อย่าเพิ่งอธิบายอะไรในเวลานี้ดีกว่า ยังมีเวลาอีกถมไปข้าพเจ้าบอก เขามองดูข้าพเจ้าด้วยนัยตาซึ่งแสดงถึงความขอบคุณแล้วก็หรี่ตาหลับถอนใจระรวย ตาเกิ้ลซึ่งรู้จักปืนดีเท่าๆกับข้าพเจ้า ก็เอื้อมมือมาแล้วก็หยิบปืนไรเฟิลซึ่งเปรอะไปด้วยสนิมกระบอกนั้นขึ้นมาพินิจพิจารณาอย่างเสียดายแล้วก็พึมพำขึ้นมาว่า พยายามยิงได้ถึงหกนัดทั้งๆที่เกือบจะไม่มีกำลังจะยกมันขึ้น นายคนนี้นี่ใจแข็งพอใช้ทีเดียวแลนาย นายห้างเคยยิงช้างเสียเคยตัวเมื่อคราวก่อน คำปันว่ามาบ้าง นายห้างอะไรของแกคำปันข้าพเจ้าถาม เห็นใครๆที่มาด้วยเรียกนายห้างกันทั้งนั้นคำปันก็เลยเรียกด้วยบอกฮู้ว่าเป็นนายห้างอะไรเหมือนกันครับ เอา้าแล้วเขามากับใครเมื่อไหร่ มาหลายคนด้วยกันครับนายเมื่อสามปีก่อนคำปันนำทางพวกเขาจากเขาใหญ่ไปถึงดงตะเคียน แล้วเขาก็จ้างพรานที่นั่นนำทางต่อไป เห็นว่าจะไปถึง ทางกุดชีหรือว่าปักธงชัย แล้วคำปันก็ไม่เห็นเขาอีกเลยคิดว่าคงจะกลับถึงเมืองล่างแล้ว แต่ทำไมตอนนี้ยังมาอยู่ที่ป่านี้อยู่ได้อีกล่ะ เขายิงสัตว์หรือ หรือว่ามาทำอะไรกันมีใครมากับเขาบ้าง ออมฝรั่งก็มีคนไทยก็มีสี่ห้าคนด้วยกันครับ เห็นเขาบอกคำปันว่ามายิงสัตว์ แต่ก็ไม่เห็นว่าเขาจะยิงอะไรนอกจากช้างที่เข้ามาไล่ในเวลานั้น สัตว์หรือก็เยอะแยะกระทิงหรือก็ชุม เวลานอนเสือก็ยังเข้ามาร้องหุมหุมอยู่ข้างๆเต็นท์ทุกคืนก็ไม่เห็นว่าพวกเขาจะทำอะไรมัน กลางวันก็ออกเดินกลางคืนก็หยุดนอนเช้าก็ออกเดินใหม่ หลายคนว่าเขามาตรวจแร่ แต่เอบางคนก็บอกว่าเขามาดูป่าไม้กันครับ เลอะเทอะไปใหญ่แล้วคำปัน แร่นะพอมีทางเป็นไปได้แต่ทำป่าไม้ ไม่น่าจะใช่แล้วล่ะ ถ้าจะทำป่าไม้ทำไมไม่ตรวจดูที่ทางป่าล่างทำไมจะต้องขึ้นมาถึงป่าบนนี่ ที่นี่ไม่มีทาง ไม่มีแม่น้ำมีแต่ทางด่านสัตว์เดิน นอกจากนั้นแล้วไหนยังจะไกลแสนไกลจากการคมนาคมขนส่ง ไอ้เรื่องขนไม้จากทางภาคสูงอย่างนี้นะมันเป็นไปไม่ได้แน่ๆขณะนั้นเองชายคนเจ็บก็ถอนใจยาวพลางพลิกตัว ความร้อนของเขานั้นค่อยๆลดน้อยลงไปใบหน้าที่แดงก่ำก็ค่อยๆเป็นปกติด้วยฤทธิ์ยาที่ได้กินเข้าไป ริมฝีปากของเขานั้นขมุบขมิบเหมือนว่าจะพูดอะไรออกมาข้าพเจ้าก็เลยพยายามเงี่ยหูฟังจนชิดซึ่งตอนแรกก็ไม่ได้ยินอะไรนอกจากเสียงที่รัวแผ่วแต่ก็ฟังไม่ได้ศัพท์ เหมือนกับว่าคนอยู่ในอาการละเมอ ต่อมาเขาก็หลับไปอีกครู่ใหญ่ๆ ท่ามกลางพวกเราที่นั่งเฝ้าอยู่ด้วยความกังวลโดยไม่ได้เอาใจใส่ต่อเมฆฝนที่ตั้งเขามาจากทางขอบฟ้าและก็เสียงพายุซึ่งกึกก้องมาตามแนวป่าแสดงว่าอีกไม่ช้าไม่นานนักฝนก็จะต้องตกลงมาอีกแล้ว กำลังที่ข้าพเจ้าจะสั่งให้กางเต็นท์ เพื่อให้เขาได้พักผ่อนต่อไปอย่างสบายนั่นเอง ชายผู้นั้นก็สะดุ้งขึ้นสุดตัวร้องออกมาทำให้ข้าพเจ้าและทุกๆคนนั้นตะลึงงันไปตามๆกันว่า จามเทวี จามเทวีอย่าเพิ่งหนีฉันไป กลับมาก่อนกลับมาก่อนอย่าเพิ่งหนีฉันไปจามเทวี และนั่นก็คือเรื่องราวในบทที่หนึ่งของจามเทวีในผลงานนวนิยายล่องป่า ของคุณครูมาลัยชูพินิจนะครับผม วันนี้เรื่องราวที่นายโชติได้เตรียมมานั้นได้จบลงแล้วครับท่านนายโชติขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ